สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกุญแจรีโมท โตโยต้ายาริสนะครับ รถรุ่นนี้ไม่มีรีโมทมาจากโรงงานนะครับ เรามาติดตั้ง ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เราจะมาทดสอบรีโมทนะครับ ยาริสปี สองพันสิบสี่ นะครับ รีโมทสองตัวนะครับ หนึ่งชุดสองตัว รับประกันคุณภาพหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทดูนะครับ อ่า สตาร์ทติดพร้อมใช้งานนะครับ รถรุ่นนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เวลาล็อกแล้วนะครับ มีใครเอากุญแจมาไขนะครับ ที่ไม่ใช่รีโมทของมันนะครับ มันจะร้องขึ้นมาทันทีนะครับ พร้อมกับสตาร์ทใช้งานไม่ได้นะครับ บิดใช้งานไม่ติดนะครับ อ่า ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นกุญแจแบบ เหยียบเบรกล็อกอัตโนมัตินะครับ เรามาดูนะครับ เหยียบเบรกนะครับ ล็อกนะครับ เหยียบแล้วล็อกทันทีครับ ตอนนี้เรา ดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ อ่า สนใจติดตั้งรีโมท กุญแจรีโมท กุญแจฝังชิป กุญแจระบบ Immobilizer สอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก ศูนย์ สาม สอง สาม หก ช่างตูนครับ